ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีเรื่องบางเรื่องที่ผมอยากจะพูด และเรื่องนี้เกี่ยวพันกับสสพรรคประชาชนสสไอซ์รัชนก และรังสิมันต์โรม คือผมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังๆนี้แล้วเนี่ย ผมเซ็งผมเซ็งเรื่องมาผมเซ็งกับคุณภาพของคน ทั้งไอซ์และรังสิมันต์โรมนั้นเป็นสสพรรคประชาชน พรรคประชาชนเนี่ย ซึ่งเดิมทีเป็นพรรคอนาคตใหม่ ขึ้นมามีเสียงในสังคมไทยมีประชากรที่อ้างตลอดเวลาว่าสิบสี่ล้านคน สนับสนุนพวกเขา กระบวนทัศน์ของคนรุ่นใหม่ที่สสพรรคประชาชนพูดถึงเนี่ย มันเป็นกระบวนทัศน์ที่ ถ้าฟังเฉยๆแล้วเนี่ยเออมันดูเท่นะ นะ จากสมัยก่อนที่อ้างว่ามีมีสามปอไม่มีเราวันนี้มากลายเป็นถ้ามีเทาแล้วไม่มีเรา นะฮะ คือพลิกไปเรื่อยๆแล้วผมเห็นการทะเลาะกันระหว่างไอซ์รัชนกกับคุณกันจอมพลังแล้วผมเฉยๆผมไม่ค่อยอยากยุ่ง นะฮะ แต่ผมเป็นคนเตือนคุณกันไม่ได้เตือนคุณกันผมพูดกับพรรคพวกที่อยู่นี้บอกคุณกันต้องระวังนะเพราะว่าการทำมูลนิธินั้น เงินทองที่เข้ามาเนี่ยต้องมีการระบุว่าเข้ามาเท่าไหร่แล้วใช้อะไรไปเท่าไหร่ นะฮะ เหมือนกับที่มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินได้เงินบริจาคเข้ามาครั้งหลังสุดเนี่ยสองร้อยกว่าล้านบาท ยังไม่นับครั้งแรกสุดที่ระดมเงินประชาชนเพื่อมาซื้อฟ้าทลายโจรอีกแปดสิบกว่าล้านบาท เราโชคดีที่เรากำหนด รายละเอียดเงินที่เข้ามาว่าเข้ามาเท่าไหร่เดือนนี้เข้าเท่าไหร่และใช้ไปอะไรบ้างรายละเอียดมีหมด พิสูจน์ได้หมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าไม่เคยมีใครตั้งคำถามกับเรา มีเหมือนกันบก.รายจุด พยายามที่จะหิวแสง นะฮะคุณสมบัตินะฮะพยายามจะตีว่ามูลนิธิเป็นยังไง เอฟ ซี ก็เอาไอ้ไอ้ไอ้ตัวรายละเอียดที่เราเคยลงให้ตลอดเนี่ยฟาดหน้าไปเลยเงียบไปเลยไม่กล้าเสนอหน้ามาแม้แต่แอะเดียว ท่านผู้ชมครับถ้าผมเนี่ย ไม่รอบคอบเหมือนคุณกันคุณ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 กันจอมพลังแล้ววันนี้เนี่ยจะเหลือเหรอ นะฮะจะเหลือเหรอ เพราะของเรามีทุกบาททุกสตางค์เอาไปใช้เลยทุกอย่างใช้จนกระทั่งหมด พิสูจน์ได้ทุกอย่างแล้วมีหลักฐานหมดทุกบาททุกสตางค์เอาละ ช่างมัน แต่ว่าถ้าเรามามองดูแล้วเนี่ยคุณกันอาจจะพลาดในเรื่องความไม่รอบคอบ นะฮะ แต่ปัญหาใหญ่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยบางครั้งนี่เราต้องดูเจตนา ดูการกระทำของคนใช่ไหมใช่ นะเอาละคุณกันอาจจะไม่ได้แจ้งโดยละเอียดแต่ว่าสิ่งที่คุณกันทำนั้นมันเป็นรูปธรรมที่สัมผัสได้ สัมผัสได้จริงๆนะคุณกันเอานู่นไปให้แนวหน้าเอานี่ไปให้ พรรคประชาชนเป็นพรรคที่ต้องการด้อยค่าทหารอยู่แล้ว แต่ไหนแต่ไรมา เพราะว่าจากการซึ่ง แม่ทัพกุ้งออกไปบุกแล้วก็รบกับทางเขมรนั้นแม่ทัพกุ้งได้รับความชื่นชมมากจากประชาชนรวมทั้งคนที่เคยชอบพรรคประชาชนทำให้พรรคประชาชนเดือดร้อนมาก พอรู้ว่าคะแนนเสียงตัวเองตก เมื่อรู้ว่าตัวเองคะแนนเสียงตัวเองตก ก็ไปเจาะใครก็ไปจับเอาคุณกันซึ่งเป็นคนทำงาน แต่ไม่รอบคอบท่านผู้ชมครับกันจอมพลังเป็นคนตั้งใจทำงานแต่ไม่รอบคอบ นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณกังคุณกันกับคุณไอซ์รัชนกก็เลยมีวิวาทะกันตลอดเวลานะโยงไปเสร็จเรียบร้อยเลยว่าเออมีมูลนิธิอันนี้ในที่สุดแล้วเงินที่เหลือนั้นเหลือเท่าไหร่ต้องโอนเข้ามูลนิธิคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าทางเลย เพราะว่าทั้งรังสิมันต์โรมและก็ไอซ์รัชนกสองคนจับมือกัน เพื่อทำลายธรรมนัสพรหมเผ่า จะด้วยวิธีทางวิธีใดวิธีหนึ่งก็แล้วแต่นั่นคือเป้าหมายที่สองคนนี้มีเดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานบางอย่างให้ดูว่าที่ผมพูดเนี่ยไม่โกหก ทีนี้คุณไอซ์รัชนกเนี่ย เป็นคนที่ ผมให้อภัยอดีตคุณไอซ์ไม่ได้เพราะเอาคุณไอซ์เนี่ยเป็นคนที่เหยียดหยามดูหมิ่น สถาบันกษัตริย์โดยเฉพาะยิ่งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้า ทุเรศทุลังที่สุดจนกระทั่งศาลชั้นต้นสั่งจำคุกรู้สึกจะหกปีมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวผมต้องเช็คอีกทีหนึ่งตอนนี้เธออุทธรณ์อยู่ นะฮะ คือเรื่องนี้ผมยกโทษให้คุณ คุณคุณรัชนกไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวคนที่มีวุฒิภาวะมาถึงเป็นสส คนที่มีวุฒิภาวะพอเพียงพอที่จะมาลงเลือกตั้งได้เนี่ย ยังมีวุฒิภาวะที่เลวทรามต่ำช้า มาดูหมิ่นเหยียดหยามรัชกาลที่เก้า นะฮะ พระสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วมีหนำซ้ำแล้วเนี่ย เจตนารมณ์ของพรรคประชาชน นะฮะ ก็ชัดเจนตั้งแต่หัวหน้าพรรค ผมอยากจะถามอย่างนี้กับคุณไอซ์รัชนกและคุณรังสิมันต์โรม ถามตรงๆผมว่าคุณไม่กล้าตอบหรอก แต่ให้ท่านผู้ชมเป็นพยานว่าผมถามนี่มีเหตุผลไหม คุณยอมรับไหมว่าพรรค ประชาชนไม่ใช่ของคุณ เจ้าของตัวจริงคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้นมีทิศทาง และหลักการมาตั้งแต่ต้นและร่วมกับพรรคพวกเขาไม่กี่คน ปิยบุตรแสงกนกคุณพันนิกาช่อผานิชพวกนี้ พวกนี้คือพวกที่มีอิทธิพลในพรรคแต่เจ้าของพรรคตัวจริงคือธนาธรจึงรุ่งเรืองจึงรุ่งเรืองกิจธนาธรมีความประสงค์ที่จะล้มล้างสถาบันกษัตริย์ อันนี้ไม่ต้องพูด ฟ้องผมหมิ่นประมาทได้เพราะผมสามารถจะพิสูจน์ให้ชัดเจนได้ แล้วกลุ่มพรรคประชาชนซึ่งสมัยก่อนเป็นพรรคอนาคตใหม่รวมทั้งคุณไอซ์รัชนกและคุณรังสิมันต์โรมพวกคุณสองคนนี้แหละ แล้วก็อีกหลายคนที่อยู่ในพรรคประชาชนอยู่เบื้องหลังของม็อบสามนิ้วหรือสามกีบ ในการที่ยุยงให้เด็กออกไป เพื่อประท้วง แล้วก็โยงใยไปถึงปัญหาสังคมซึ่งเกิดขึ้นจากเพราะสถาบันกษัตริย์ การกระทำของคุณนะที่ผมพูดจากนี้ไปถ้าคุณเห็นว่าผมพูดแล้วไม่จริงขอเชิญคุณฟ้องผมได้เลยนะถ้าคุณไม่ฟ้องแสดงผมพูดจริง ซึ่งผมอยากให้คุณฟ้องเพราะเราจะไปพิสูจน์กันในศาลให้ชัดเจน หลักฐานมีอยู่ชัด เวลาเด็กต่างๆพวกสามนิ้วเนี่ยถูกตำรวจจับดำเนินคดี คนที่ไปประกันตัวให้เด็กพวกนี้ก็คือพวกคุณนี่แหละ แล้วคุณก็จะให้ คำมั่นสัญญาให้กำลังใจเด็กมาตลอดเวลา จนกระทั่งกระบวนการเด็กสามนิ้วมันพังทลายไปพวกคุณก็เลยถอยออกมา โดยที่พวกคุณไม่เจ็บตัวเลยแม้แต่เดียวนี่ไม่ใช่เฉพาะพวกคุณนะ อาจารย์ ใช้ไม่ได้อาจารย์ที่เหลวไหลเลอะเทอะก็อีกหลายคนที่อยู่เบื้องหลัง นะที่เห็นชัดๆอาจารย์ปริญญา อดีตรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็นหนึ่งคนในนั้นชาญวิทย์เกษตรศิริก็ใช่นะพวกนี้ทั้งนั้นเลยเอาละ คุณไอซ์คุณ รังสิมันต์โรม คุณเนี่ย รู้ใช่ไหมว่าพรรคนี้ไม่ใช่พรรคของคุณแต่เป็นพรรคของธนาธรจุงจึงเรื่องจึงรุ่งเรืองกิจ ช่วงหลังพอคุณโดนคดีเข้าไปแล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณมีความรู้สึกคุณจะต้องสร้างชื่อสร้างเสียงในวงการ คุณต้องเป็นสสน้ำดีให้คนเห็น คุณก็ออกมานะฮะ พอคุณได้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็ไปเที่ยวจับเรื่องการคอร์รัปชันอันโน้นการคอร์รัปชันอันนี้ สร้างชื่อสร้างเสียงคุณแต่คำถามผมมีอย่างนี้แต่ละเรื่องที่คุณทำเนี่ย เคยมีบทสรุปบทจบไหม คุณแค่ขุดขึ้นมาแล้วคุณพูดเพื่อเอาแสงเนี่ยเข้าตัวคุณ คุณยิ่งพูดแรงเท่าไหร่อ๋อพอคุณมาพูดถึงเรื่องทุนสีเทาเรื่องสแกมเมอร์มันกำลังถูกใจคนไทยนี่คนไทยก็เฮเข้ามาฟังคุณ นะฮะเหมือนคุณรังสิมันต์โรมพูดตลอดเวลาว่ามีสสอยู่เจ็ดคน รัฐบาลอยู่ เจ็ดคนที่เป็นเงินทุนเทาเนี่ย ด่าผู้อยู่ในตรงนั้นผมต้องเตือนบอกให้คุณจะพูดถึงใครคุณเอ่ยชื่อเขาหน่อยได้ไหม คุณอย่ามาเหมารวม เพราะคุณตีกินแบบนี้ไม่ได้เพราะคุณรังสิมันต์โรมเป็นถึงประธานกรรมาธิการความมั่นคงสามารถจะเรียกคนโน้นคนนี้มาให้การได้ และผมไม่รู้ว่าธรรมนัสพรหมเผ่ากับคุณเนี่ยมันไม่ถูกกันตรงไหน เพราะเป้าหมายคุณต้องการจะโจมตีธรรมนัสพรหมเผ่าอย่างเต็มที่เอาล่ะผมไม่ไม่ได้สนับสนุนและธรรมนัสพรหมเผ่าและผมก็ไม่ได้เป็นพวกเขาแต่ผมกำลังคิดว่าเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยถ้าคุณไม่อยากให้ธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นรัฐมนตรีแล้วคุณทำไมคุณไม่บี้กับ อนุทินชาญวีรกุลล่ะ คุณจะไปยิงทำไมก็ในเมื่ออนุทินเนี่ยคือคือรูปปั้นที่คุณปั้นขึ้นมา ข้อแรก คุณไม่ได้ทำหน้าที่เขาเป็นสสฝ่ายค้านเลยแม้แต่นิดเดียว มีที่ไหนในโลกนี้ผมเกิดมาไม่เคยเจอ คุณรัชนกแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมคุณไปหาในโลกนี้เลย มีที่ไหนที่ระบบการเมืองที่ฝ่ายค้าน ร่วมกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายหนึ่งเพื่อตั้งฝ่ายรัฐบาลขึ้นเป็นรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านก็ถอยออกมา ผมเกิดมาไม่เคยดูมันเป็นทฤษฎีใหม่จริงๆให้ตายหานี่นี่ผมต้องพูดหยาบนิดนึงนะผมเกิดมาไม่เคยเจอเลย คุณบ้ากันหรือเปล่า เอาละข้อแรกไม่เป็นไร ข้อที่สอง ถ้าคุณว่าคนโน้นเทาคนนี้เทาคนนี้เทาผมถามคุณว่าคุณอนุทินเทาไหม คุณอนุทิน ตระกูลเขาใช้ที่ดินของหลวง เอามาสร้างสนามบินส่วนตัว ที่อำเภอขนงพระจังหวัดนครราชสีมา คุณไม่ อับอายขายหน้ามันเลยเหรอ ทำไมคุณไม่ดึงเรื่องนี้มาพูดบ้างอะ ถ้าคุณเป็นสสน้ำดีถ้าคุณเป็นสสที่คุณไม่เข้าข้างใครเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าคุณเป็นคนอย่างผมที่ไม่แคร์ว่าเป็นใครก็ตามถ้าทำผิดขอให้ความจริงมีอย่างเดียวไงผมก็จะออกไป เฮ้ยทำไมคุณไม่ว่าคุณอนุทินบ้างล่ะ ว่าเรื่องที่ดินที่เอาไปทำสนามบินที่ขนงพระไปถึงไหนแล้ว ท่านนายกท่านต้องรับผิดชอบท่านรับผิดชอบอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งการฮั้วสว การฮั้วสวที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ซึ่งเป็นคนของคุณอนุทินและคุณเนวินชิดชอบ ตั้งขึ้นมาแล้วเรียกผู้อำนวยการฝ่ายสอบสวนคดีฮั้วสวที่ทำงานอยู่ ดี เอส ไอ เข้าประจำที่กรม ทำไมคุณไม่ยกมือบ้างล่ะ คุณรังสิมันต์โรมคุณอยู่ประธานกรรมการกรรมาธิการ ความมั่นคงคุณก็รู้ใช่ไหมมีการฮั้วสวอยู่คุณก็รู้ใช่ไหมกกตทำเรื่องนี้อยู่คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผู้อำนวยการทำเรื่องนี้อยู่ถูกย้ายเข้าประจำกระทรวงเพื่อไม่ทำงานต่อ ถ้าคุณมีจิตใจที่เที่ยงธรรม มีคุณธรรมมีจรรยาบรรณ คุณต้องไม่ละเว้นสิ ทำไมคุณไม่เรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาให้การที่คณะกรรมการความมั่นคงล่ะ ว่าทำไมถึงย้ายคนนี้มาเขากำลังทำงานอยู่เขากำลังทำอะไรที่ถูกต้อง แล้วเขากำลังทำแล้วมีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนหลายเรื่องและกำลังเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มรูปแบบแต่กลับดันถูกย้ายออกมา คุณรังสิมันต์โรม ทำไมคุณไม่เรียกพวกนี้มามั่ง คุณรัชนกคุณไอซ์ทำไมคุณไม่เรียกมานี้มานั่ง คุณมาทะเลาะกันจอมพลังรัชนก เพียงเพราะว่าคุณกันจอมพลังมีสายสัมพันธ์กับธรรมนัสพรหมเผ่า ใช่หรือเปล่า นี่เราแยกธรรมนัสออกนะคุณธรรมนัสจะมีอดีตยังไงผมไม่พูดนะผมเอาเฉพาะเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เวลานี้อย่างชัดเจน คุณรู้ไหมคุณรัชนกพรหมเผ่าเวลาผมเห็นคุณแล้วผมอดนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้ เขาไม่มีตำแหน่งเหมือนคุณนะ แต่คุณภาพของเขา วุฒิภาวะของเขา คุณธรรมของเขาสูงส่งกว่าคุณมากมายคุณไอซ์ เขาเป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาไม่เคยดูหมิ่นเหยียดหยามรัชกาลที่เก้าเหมือนที่คุณทำ คนนั้นชื่อปนัดดาวงศ์ผู้ดี คุณบุ๋มไม่เคย คุณไปเช็คได้ แกทำงานจริงๆมีคนบริจาคเข้าหาแกแกเอาเงินไปช่วยแกช่วยแบบเงียบๆมีปัญหาที่ไหนก็ไปคุณไอซ์เวลาเขายิงกันตายโหงในหาคนไทยตายทหารไทยตาย ผมยังไม่เคยเห็นหน้าพวกมึงเลยที่โผล่หน้าไปแล้วไปเยี่ยมทหารเพราะคุณทำไมคุณเกลียดทหารใช่หรือเปล่า รังสิมันต์โรมคุณก็เกลียดทหารใช่หรือเปล่าไอ้ธนาธรจึงเรื่องนี้ก็เกลียดทหารใช่หรือเปล่า พี่น้องชาวทหารครับที่ตายไปญาติพี่น้องรู้ด้วยไอ้พวกนี้เนี่ยคือพวกที่เกลียดพวกคุณ มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินโดยการนำของปานเทพพัวพงษ์พันธ์ระดมเงินมาเพื่อสร้างโดรน เพื่อป้องกันโดรนจากเขมรเข้ามา สั่งซื้อคอนกรีต รับบริจาครถบรรทุกที่ขนไปเพื่อตั้งเป็นบังเกอร์อยู่ที่ภูมะเขือ หลายคนคุณกันก็ไปถึงแนวหน้าคุณไอซ์รัชนกที่คุณด่าคุณกันเนี่ย คุณรังสิมันต์โรมที่คุณด่าคุณโน่นเนี่ยแม่งพวกมึงสองคนเคยโผล่หน้าไปหรือเปล่า นอกจากไม่โผล่แล้วยังบ่อนทำลายเซาะแซะ คนที่เขาตั้งใจทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมจะไม่ต้องพูดเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีข้อมูลที่มัน เลวทรามต่ำช้ามาก เพลินเพลินผมไปได้ข้อมูลอันหนึ่ง มาจากพวกคุณนี่เองล่ะ คุณไอซ์รัชนก ผมเองก็มีพวกคนที่อยู่พรรคประชาชนที่เขารักและเคารพผมเขาเห็นว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมา เขาก็ส่งมาให้ผมดู นะฮะ ข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นข้อความที่พูดคุยกัน ระหว่างคุณไอซ์รัชนก นะฮะ อีกคนหนึ่งคุณจิตวรรณ ชินานุวัฒน์อะไรนะผมจำไม่ได้นะฮะ ข้อความมันอย่างนี้ฮะมีคนแคปข้อความส่งไปผม ท่านผู้ชมครับ นี่ข้อความไอซ์รัชนกพูดนะ เพื่อนๆตอนนี้ใครตามอะไรเรื่องซีเกมอยู่บ้าง โลโก้โกงเงินนักกีฬาค่าทำงานอีเวนต์และอื่นๆควรใช้จังหวะนี้ในการเล่นข่าวเพราะมันจะทิ่มไปที่เดียวกันคือธรรมนัส ทมน นี่ เท็กซ์ของคุณ คำตอบก็คือผมพี่อาร์ตพี่เต๋อครับเพิ่มเติมคือการใช้เงินกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ส่งมาละ รัชนกตอบเอามาเขียนใหม่แล้วโพสต์หน่อยสิ เดี๋ยวจะช่วยปัด ท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้มโนนะ เร็วซามต่ำช้ามาก แล้วคุณไอซ์ คุณเที่ยวด่าคุณกันเรื่องมูลนิธิ ทำไมคุณไม่มองมูลนิธิของพวกคุณเองมา มูลนิธิพรรคประชาชนตั้งสมัยก่อนตั้งกันมาแล้วมีคนบริจาคเข้ามายี่สิบห้าล้านเงินแม่หายหมดเลย คุณมูลนิธิส้นตีนของคุณเนี่ยพรรคประชาชนพรรคคนรุ่นใหม่ที่คุณอ้างเนี่ยนะ มูลนิธิคุณเคยรายงานมาว่ามีมีมีเงินเข้าเท่าไหร่ แล้วจ่ายอะไรไปมั่ง แล้วเงินหายไปไหนหมดล่ะ มูลนิธิคุณเคยรายงานบ้างหรือเปล่า คุณไอซ์ คุณเนี่ยกำลังรอตอนนี้คุณมองว่า ในขณะนี้ถ้าทำงานอะไรได้เพื่อสร้างชื่อเสียง คุณถึงก็พูดตัดพ้อต่อว่าว่าเออถึงจะต้องติดคุกก็ติดคุกคุณต้องติดแน่นอนเพราะคุณหมิ่นพระเจ้าอยู่หัวแบบนั้นคุณไม่ติดจะไม่ได้ แค่เมื่อไหร่เท่านั้นเองอีกวันสองวันนี้ปีหนึ่งสองปีมันไปเร็วคุณ รัชนกผมเชื่อผมยังไม่ตายหรอกผมได้เห็นคุณติดคุกแน่นอน ว่าถ้าศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้นคุณจะประกันตัวไม่ได้แล้วงานนี้ แล้วคุณจะหมดสภาพเป็นสสทันทีเลยคุณจะต้องเข้าไปที่เรือนจำหญิงกลาง แล้วคุณไปอาละวาดสิไปคุณจะไปหิวแสงข้างในก็ได้ตามเรื่องคุณแต่ว่าผมกำลังจะบอกคุณว่า คุณไม่ได้แสดงอาการสะทกสะท้านไม่สำนึกเลยแม้แต่นิดเดียว คุณไม่สำนึกเลยไอ้พรรคส้นตีนของคุณก็ไม่ได้สำนึกเลยแม้แต่นิดเดียวว่าทำอะไรผิดบ้าง คุณมัวเที่ยวจะฟาดโน่นฟาดนี้เพื่อหาแสงเข้าตัวคุณ แล้วคุณก็ร่วมมือกันที่ผมเอาเนี่ยให้ดู นี่คุณสมรู้ร่วมคิดกันใช่ไหม สมรู้ร่วมคิดจะฟาดฟันเขา ขณะที่ยังไม่มีเรื่องเลยก็บอกเตรียมตัวคนละ หาเรื่องเขา เฮ้ยคุณทำไมทุเรศอย่างนี้วะคุณคนรุ่นใหม่วะ ดูดูคุณก็คนรุ่นใหม่ คนที่คุณนี่เป็นคนที่ใช้ปากใช้ปากเก่ง พูดเก่ง คุยเก่ง ผมไม่รู้ว่าเรื่องปากของคุณยังใช้เก่งอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าผมนั้นผมไม่รู้นะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณละผมไม่ยุ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ผมจำเป็นต้องพูด เพราะผมพูดเรื่องพวกคุณนี่มานานแล้วแต่ผมจะเตือนสติประชาชนและคนที่ฟังเรื่องนี้อยู่ สำหรับผมแล้ว กันจอมพลังเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆแต่ไม่รอบคอบ บุ๋มปนัดดา ทำไมคุณไม่หาเรื่องบุ๋มมั้งอะ คุณไม่หาเรื่องบุ๋มเพราะคุณโยงบุ๋มให้คนอื่นไม่ได้นี่ใช่ไหม ถูกไม่ถูก แต่คุณไปหาเรื่องกันจอมพลังเพราะคุณจับมือกับ รังสิมันต์โรมเพื่อโยงกลับไปหาธรรมนัส ถ้าถ้าอย่างนี้แล้วไอ้นายกรัฐมนตรีสีเทา อนุทินชาญวีรกุล ที่ทำผิดกฎหมายหลายเรื่อง ทำไมคุณไม่เล่นงานเขาบ้างล่ะ หาคุณรังสิมันต์โรมแล้วก็คุณ ไอซ์รัชนก ผมจะมีเรื่องเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง นี่จะช่วยจะชั่วโมงเลยใช่ไหม
ห้าสิบสี่นาที
ผมเป็นคนสุโขทัยพ่อผมเป็นคนสุโขทัย คุณย่าผมเป็นคนไทย ย่าทองลิ้มทองกุลคุณปู่ผมคนจีนมาจากเกาะไหหลำชื่อหงเม้งแซ่ลิม ทุกๆปีเวลาหยุดเทอมผมเรียนอัสสัมชัญศรีราชาผมหยุดเทอมแล้วผมก็จะแวะกลับไปที่ สุโขทัยบ้านพ่อผม ไปเยี่ยมคุณย่าตั้งแต่เด็ก ผมเนี่ยคุณย่ารักมากเพราะผมเป็น ลูก ของคุณพ่อซึ่งคุณพ่อก็เป็นลูกรักของคุณย่า ผมก็จะไปนอนบ้านย่า เช้าเช้า โดยเฉพาะยิ่งวันพระ ผมจะหิ้วตะกร้าไปกับย่าเพื่อไป ทำบุญถวายอาหารภัตตาหารให้แก่พระ ก็ปรากฏว่าผมไปถึงนะ ทีไรผมก็จะมีชาวบ้านมาลูบหัวลูบหลังอ๋อนี่ไอ้ตับเหรอโอ้ยตายแล้วหล่อจังเลยโน่นเนี่ยก็ว่ากันไป เพื่อมี มีญาติของย่าคนหนึ่งผมเรียกว่าย่าน้อยชื่อน้อย ย่าน้อยเนี่ย มีลูกสาวอยู่หลายคนแล้วคนที่ย่าน้อยปวดหัวที่สุดชื่อดอกไม้ เพราะดอกไม้นี่วันๆไม่ได้ทำอะไร นินทาชาวบ้านเขา เอาเรื่องคนโน้นมาพูดเอาเรื่องคนนี้มาพูดคือไร้สาระทั้งทั้งหมดเลยงานบ้านก็ไม่ช่วย ย่าน้อย มีไร่สวนผักตัดพงตัดผักมาเอาไปส่งตลาดไปวางไว้ที่ตลาด วัดกลางวัดที่ผมอยู่เนี่ยวัดกลาง มีวัดเหนือวัดใต้วัดกลางวัดเหนือวัดกลางวัดใต้ จนกระทั่งชาวบ้านที่เขาโดน ดอกไม้ที่นินทาเนี่ย เขาต้องมาบ่นกับย่าน้อยบอกเฮ้ย ป้า นะ ทำไมปล่อยให้ลูกเนี่ย คือดอกไม้เนี่ยไปเที่ยวนินทาคนโน้นคนนี้ เพื่ออะไร ย่าน้อยก็โดนบ่นมาจนกระทั่งไม่รู้จะทำยังไง ก็แต่เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดกับมันให้เดี๋ยวจะพูดกับมันให้ วันนั้นเป็นวันที่วงแตก เพราะว่ามีกำนันมาแล้วก็บอกย่าน้อยบอก ย่าน้อย ลูกของย่าน้อยเนี่ย ไปสร้างเรื่องอีกแล้วไปเที่ยวด่าเพราะว่าไม่ชอบผัวของผู้หญิงคนนี้ ไปติดอกติดใจผู้ชาย ก็ไปนินทาเมียของไอ้นี่ให้ฟัง ผัวเมียตบกันจะตายโหงตายห่าเพราะว่าปากของ ลูกยาน้อย เท่านั้นเองวงแตก ท่ามกลางอุบาสกอุบาสิกาที่กำลังถวายอาหารพระ ย่าน้อยตะโกนเลยอีดอก อีดอกมึงอยู่ไหนมานี่วันวันไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เอาแต่ไปเที่ยวนินทาคนโน้นคนนี้งานการไม่ทำ คุณรัชนกครับ ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟัง คุณเอาไปคิดเองก็แล้วกันสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ